สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ OKMD Family กับดิฉันคณิญญา กนิษฐสังกาศค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของคนสี่สีสี่แบบที่เราจะต้องเจอกันในสังคมนะคะ บางทีเราอาจจะสงสัยว่าทำไมตัวเราถึงคิดแล้วก็ทำอะไรแบบนั้น หรือบางทีเราอาจจะสงสัยว่าทำไม เพื่อนคนนี้ถึงขี้โมโหจัง หรือทำไม คนนี้ถึงชอบที่จะป่วนประสาทเราตลอดเวลาหรือบางคนก็ชอบที่จะคุยแต่เรื่องของตัวเอง บางคนก็ชอบมานั่งคุยกับเราเป็นประจำ แม้แต่ตัวเราเองก็เหมือนกันค่ะ บางทีการที่เราคุยกับใครสักคนหนึ่งในเรื่องเดียวกัน แต่ปรากฏว่าการตีความผลลัพธ์ออกมาเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ ก็ไม่แปลกนะคะที่เราจะเจอกับคนแบบนี้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน ลูกน้อง หรือแม้แต่สมาชิกในครอบครัวของเราค่ะแล้วก็เหตุผลง่ายๆที่เราไม่ทันที่จะได้นึกถึงนั่นก็คือ ข้อหนึ่ง ไม่ว่าเราจะเป็นคนแบบไหน คนที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย เขาจะมีลักษณะที่เหมือนกับเรา และบางคนก็จะมีลักษณะที่แตกต่างจากเรา ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาความหงุดหงิดกวนใจทั้งหลายแหล่เนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุมาจากการสื่อสารกันก็ได้ค่ะ นั่นจึงเป็นที่มาที่ทำให้วันนี้ OKMD อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาคุยกันเพื่อที่จะทำความเข้าใจตัวเอง แล้วก็ทำความเข้าใจคนรอบข้างค่ะ ด้วยการใช้เครื่องมือการแบ่งบุคลิกของคนของโทมัส เอริกสัน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมของสวีเดนเนี่ย ก็ได้แบ่งบุคลิกของคนตามความสนใจแล้วก็พฤติกรรมออกเป็นสี่สีสี่แบบ ซึ่งมีตัวย่อว่า DISA นะคะ ตัวแรกตัว D dominance dominance ใช้แทนด้วยสีแดง เป็นพวกที่ชอบควบคุม แล้วก็ชอบออกคำสั่งค่ะ ส่วนตัวที่สอง ตัว I inducement inducement ใช้แทนด้วยสีเหลือง ซึ่งหมายถึงพวกที่ชอบสังคม แล้วก็ชอบมักจะมองโลกในแง่ดี ส่วนตัวที่สาม ตัว S submission submission ใช้แทนด้วยสีเขียวค่ะ เป็นพวกที่สบายๆ เข้ากับคนได้ง่าย ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ตัว A analytical ability analytical ability ใช้แทนด้วยตัวสีน้ำเงิน อันนี้จะเป็นสายช่างคิด ช่างวิเคราะห์ แล้วก็มีความแม่นยำค่ะ DISA เป็นการค้นพบทางด้านจิตวิทยาเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจและก็สามารถรับมือกับคนได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการอ่านภาษากาย การโน้มน้าวจิตใจ แล้วก็การสื่อสารกันเพื่อที่จะให้รู้เรื่องกันมากขึ้น การทำงานด้วยกันได้อย่างดียิ่งขึ้น ไปจนถึงการจัดการความขัดแย้งต่างๆ ตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ และที่สำคัญก็คือทำให้ตัวเราเข้าใจตัวเราเองได้มากขึ้นด้วยค่ะ แล้วเมื่อเราเข้าใจคนทั้งสี่สีเนี่ยนะคะ เราก็จะรู้วิธีในการที่จะเข้าถึงใจคนได้มากขึ้น สื่อสารได้เก่งขึ้น ถ้าเราเป็นหัวหน้าเนี่ย เราก็จะเข้าใจในบุคลิกของลูกน้องที่แตกต่างกัน ก็จะมีวิธีการที่จะคุยงานได้ ส่วนลูกน้องเองเมื่อเข้าใจถึงบุคลิกของหัวหน้าก็เช่นเดียวกันค่ะ สามารถที่จะใช้วิธีการสื่อสารที่ตรงกัน ส่วน สำหรับตัวส่วนตัวของเราเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะกระชับความสัมพันธ์ส่วนตัวในแง่มุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกในครอบครัว หรือว่าเพื่อนสนิทของเราได้เหมือนกันนะคะ มาทำความรู้จักคนสีสีกันนะคะ เริ่มด้วยสีแรก คนสีแดง dominance dominance เป็นสีของผู้นำที่มีความจริงใจ กล้าแสดงออก ตรงไปตรงมา ชอบสั่งการ คิดเร็ว ตัดสินใจเร็ว ทำเร็ว ทำงานยากๆ ชอบมากที่จะทำงานยากๆ อยากที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ชอบที่จะเสนอไอเดียใหม่ๆ ชอบแข่งขัน และก็มีความสุขเวลาที่ชนะ แม้กระทั่งอย่างเดินที่ถนน เดินในถนนเนี่ยค่ะ ถ้าเขาได้เดินเร็วกว่าคนอื่น เขาก็จะมีความสุข หรือแม้แต่การที่ได้ที่จอดรถที่ดีที่สุด หรือแม้แต่การที่เล่นเกมแบบเด็กๆ ก็จะต้องเอาชนะเท่านั้นเลยนะคะ เป็นคนที่อยู่นิ่งไม่เป็น มุ่งแต่ที่จะพุ่งไปข้างหน้า ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคขวางหน้าอยู่ก็ตาม และถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยเขาจะเป็นพวกที่รู้สึกว่าเป็นการเสียเวลา ถือคติว่าชีวิตคนเราสั้น เพราะฉะนั้นมีอะไรเนี่ยให้รีบทำในทันทีค่ะ และถ้าสังเกตดูโต๊ะทำงานของคนสีแดงนะคะ ของเกือบทั้งหมดเนี่ยก็ล้วนจะเป็นของที่เกี่ยวกับงานทั้งสิ้นเลย จะเป็นของที่ จำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตการทำงาน ดูโต๊ะและโต๊ะก็จะโล่งๆ ไม่มีตุ๊กตาน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรมาประดับเลยค่ะ แล้วก็ถ้าจะคุยงานกับคนสีแดงนะคะ พูดบทสรุปไปเลย เนื้อเนื้อเน้นๆ ถ้าน้ำท่วมทุ่งไปแล้วก็คนสีแดงจะรู้สึกหงุดหงิดอยู่ในใจ รีบพูดรีบจบ แล้วก็แยกย้ายไปทำงานกันต่อค่ะ ต่อไปสีที่สองนะคะ คนสีเหลือง inducement inducement เป็นสีของคนที่มีเสน่ห์ มองเห็นความสุขและก็สนุกในทุกๆเรื่อง เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ ขับเคลื่อนชีวิตด้วยความบันเทิงแล้วก็เสียงหัวเราะค่ะ เขาจะมองเห็นวันฟ้าใสในวันที่มันมืดมน แล้วก็คนสีเหลืองเนี่ยจะมีความเหมือนกับคนสีแดง นั่นก็คือเป็นคนที่ตัดสินใจเร็ว แต่เขาจะอธิบายเหตุผลของการตัดสินใจไม่ได้หรอกค่ะ แค่รู้สึกว่านั่นน่ะเป็นสิ่งที่ควรที่จะต้องทำ คนสีเหลืองมักจะตัดสินใจจากความรู้สึกแล้วก็สัญชาตญาณ และที่สำคัญนะคะ สัญชาตญาณของคนสีเหลืองเนี่ยมีความแม่นยำมาก จนไม่อาจที่จะมองข้ามได้เลยละค่ะ เขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และก็สามารถที่จะจูงใจให้คนคล้อยตามได้ง่ายๆ ส่วนของบนโต๊ะทำงานของคนสีเหลือง แล้วก็เกือบทั้งหมดจะไม่ค่อยเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังทำงานอยู่เลย อาจจะเป็นกระปุกขนมสวยๆ อุปกรณ์เครื่องเขียนเก๋ๆ ปากกาโพสต์อิทสวยๆ แล้วก็เข้าของเครื่องใช้ที่จะสร้างความสุข แล้วก็สร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานมีอยู่เต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ถ้าจะไปคุยงานกับคนสีเหลืองนะคะ อ้อมไปก่อนเลยค่ะ ทักทายเมาให้เพลินเพลินไปก่อน แล้วก็ค่อยเข้าประเด็นเรื่องงาน รับรองว่างานจะลื่นไหลเลยค่ะ ต่อไปสีที่สามนะคะ คนสีเขียว submission submission เป็นสีของความสงบ คนสีเขียวจะเป็นคนที่น่าคบ เข้าใจง่าย ใจดี พึ่งได้ ง่ายๆ สบายๆ ชอบฟัง แล้วก็ช่างคิดค่ะ เป็นคนที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะรักษาน้ำใจ แล้วก็รักษาความสัมพันธ์อันดีเอาไว้ ถ้าเป็นเด็กเนี่ย เด็กสีเขียวก็จะเป็นลูกที่พ่อแม่รัก คือเขาจะกินเวลาที่ต้องกิน นอนเวลาที่ควรที่จะต้องนอน แล้วก็ทำการบ้านโดยที่ไม่ต้องคอยบอก คนส่วนใหญ่มักจะเป็นคนสีเขียวนะคะ เราสามารถที่จะพบคนสีเขียวได้ทั่วทุกที่แล้วก็ทุกเวลาเลยล่ะค่ะ ถ้าต้องการที่จะคุยงานกับคนสีเขียวแล้วก็อย่ากดดัน อย่าชักสีหน้า อย่ารำคาญ ให้อ้อมไปนิดๆก่อน แล้วก็ค่อยสรุปประเด็นที่ต้องการ คืออย่ารีบพุ่งไปที่ประเด็นที่ต้องการในทันทีนะคะ อาจจะช้านิดนึง แต่ว่าทุกๆการตัดสินใจของคนสีเขียวเนี่ย เขาจะต้องมั่นใจว่ามันโอเคค่ะ และบนโต๊ะทำงานของคนสีเขียวเนี่ยนะคะ ก็น่าจะมีรูปครอบครัว รูปกลุ่มเพื่อน รูปทีมงานวางใส่กรอบหรือว่าแปะเอาไว้ เพราะว่าคนสีเขียวเนี่ยรักทุกคนในรูปค่ะ แล้วก็นั่นจะเป็นกำลังใจในการทำงานของเขาเลยค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ คนสีน้ำเงิน analytical ability analytical ability เป็นสีของคนประเภทสมบูรณ์แบบนิยม ใส่ใจในคุณภาพ ต้องการข้อมูลเชิงลึกในทุกเรื่อง คิดวิเคราะห์ และก็มีเหตุผล เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจ และก็มั่นใจว่าการตัดสินใจนั้นเนี่ยถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดอย่างรอบคอบก่อนที่จะออกความเห็น รู้เยอะแต่ไม่ค่อยพูดค่ะ แต่ก็มักจะเป็นคนที่พูดถูก แล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องเสมอ ค่ะ แล้วก็ตัวอย่างเหตุการณ์ที่ทำให้เราเห็นคนแต่ละประเภทชัดขึ้น คือ ถ้าเกิดว่ามีน้ำมันหยดอยู่ที่พื้นเนี่ยนะคะ คนสีแดงเนี่ยก็จะบ่นกับคนใกล้ตัว แล้วก็จะสั่งให้คนเนี่ยมาทำความสะอาดพื้นซะ แต่ถ้าเป็นคนสีเหลืองแล้วก็เขาจะมองข้ามไปค่ะ แล้วก็ลืมไปเลย จะมา รู้ตัวอีกทีนึงก็ตอนที่เหยียบเอาน้ำมันที่เลอะอยู่บนพื้นนั้นไปแล้ว ส่วนคนสีเขียวพอมองเห็นแล้วก็จะรู้สึกแย่ค่ะ ว่าพื้นเลอะนี่หมายความว่าไม่มีใครสนใจ มันเป็นปัญหาที่ไม่มีผู้คนคนไหนที่จะมาสนใจเลย ส่วนคนสีน้ำเงินนะคะ เขาจะเริ่มตั้งคำถามก่อนค่ะ ถามว่าทำไมน้ำมันถึงเลอะพื้น ถ้าคำตอบที่ได้ก็คืออาจเป็นเพราะว่าปะเก็นรั่ว แล้วเขาก็เลยจะถามต่อไปอีกว่าทำไมมันถึงรั่วล่ะ เป็นเพราะปะเก็นของเราเนี่ยคุณภาพต่ำหรอ แล้วก็จะยิงคำถามต่อไปอีกว่าทำไมเราถึงมีปะเก็นคุณภาพต่ำในโรงงานของเรา เพราะเราต้องการที่จะประหยัดงบหรืออย่างไร สุดท้ายวิธีจัดการกับปัญหาอาจจะไปถึงการทบทวนการจัดซื้อ แทนที่จะแค่ทำความสะอาดพื้นที่เลอะน้ำมัน และส่วนโต๊ะทำงานของคนสีน้ำเงิน ก็จะมีข้อมูลของงานจัดวางไว้ทุกอย่างเป๊ะทุกองศา อย่าไปเผลอขยับของของเขาเชียวนะคะ มองปราดเดียวเนี่ยเขาจะรู้ทันทีเลยว่ามีใครมาทำอะไรที่โต๊ะเขา และก็เป็นคนที่จะเอาของเก็บเข้าที่เดิมได้อย่างมีระเบียบที่สุดเลยค่ะ เราอาจจะสรุปได้ว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ คนสีแดงคิดเร็ว แล้วก็อยากที่จะลุยทำงานในทันที แต่ว่าก็มักจะถูกมองว่าเป็นคนชอบบงการ ทำงานด้วยยาก แล้วก็มักจะเหยียบเท้าคนอื่นอยู่เสมอ สำหรับคนสีเหลืองก็สนุกสนานล้านลาตลอดเวลา คิดสร้างสรรค์ ช่วยทำให้คนที่อยู่ด้วยเนี่ยอารมณ์ดีขึ้น แต่ถ้าปล่อยให้คนสีเหลืองพูดแล้วก็เขาก็จะพูดอยู่คนเดียวไม่เปิดโอกาสให้ใครพูดเลยค่ะ ส่วนคนสีเขียวไปไหนกับใครได้ง่ายๆ สบายๆ ไม่มีปัญหาอะไร คอยที่จะเป็นห่วงเป็นใยคนอื่น แต่คนสีเขียวก็มักจะลังเล ไม่กล้าที่จะตัดสินใจเริ่มทำอะไร กลายเป็นคนที่ไม่มีจุดยืน สำหรับคนสีน้ำเงินเนี่ย สงบ คิดก่อนพูดเสมอ ใส่ใจในคุณภาพของงาน แต่ความที่ชอบสงสัยของชอบถามของคนสีน้ำเงินเนี่ย ก็อาจที่จะทำให้มีปัญหากับคนรอบข้างได้นะคะ อย่างไรก็ตามไม่มีระบบการจัดประเภทของคนแบบไหนที่สมบูรณ์แบบ การจัดประเภทของคนสี่แบบเนี่ยไม่ได้บอกถึงภาพรวมของคน ไม่มีพฤติกรรมอะไรที่ถูกหรือว่าผิด เราทุกคนต่างก็เป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าคนอื่นจะมองเราว่าอย่างไร มันก็ดีอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะคะ และหลังจากที่เราทำความเข้าใจพื้นฐานของคนแต่ละสีแล้ว เราก็ควรจะต้องพยายามที่จะปรับคลื่นความถี่ให้ตรงกัน ทำให้เขารู้สึกว่าเราเข้าใจ ทำให้เขารู้สึกว่า เขาสามารถที่จะไว้วางใจเราได้ แล้วก็ทำให้กลายเป็นพวกเดียวกันได้ อย่างที่เห็นละค่ะ คนแต่ละสีเนี่ยต่างก็มีข้อบกพร่องด้วยกัน มีส่วนส่งเสริมกัน ดีที่สุดก็คือการมาพบกันตรงกลางนั่นเองค่ะ สุดท้ายต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ฝากติดตามเรื่องราวดีๆของ OKMD Family ได้ทางเว็บไซต์ และก็แฟนเพจของ OKMD นะคะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ